กลัวอนาคต ลองฟังสิ่งนี้ก่อนจะถอย คุณไม่ได้อ่อนแอ แค่กำลังเดินเข้าสู่ทางใหม่ที่ยังไม่คุ้น มันธรรมดามากที่จะกลัว ข้อแรก กลัวไม่ได้แปลว่าไปไม่ไหว มันแปลว่าเรากำลังจะเจอสิ่งสำคัญ เพราะถ้ามันไม่สำคัญ เราคงไม่กลัวจะเสียมันไป ข้อ 2 อย่าคิดว่าเราต้องเห็นทุกคำตอบก่อนจะเริ่ม เส้นทางของคนที่กล้า คือเริ่มเดิน แม้จะยังมองไม่ชัด ข้อ 3 ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือทางลัดที่พาเรารู้ว่าอะไรไม่ work และทำให้เราเข้าใกล้สิ่งที่ work เร็วขึ้น ข้อสุดท้าย ความกลัวจะหายไปทันที เมื่อคุณได้ลองทำแม้เพียงก้าวเล็กๆ เพราะอนาคตที่คุณกลัว อาจเป็นเรื่องดีที่คุณยังไม่เคยได้เจอ